はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ニュージェネシスครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงตัว quest Alter Realm อันใหม่ที่เป็นฝั่งของเขตหิมะกันบ้างนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อที่ 2 ที่เป็นตัว quest Alter Realm นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกที่เป็นแบบ section แบบ exploration ก็คือแบบสำรวจนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ได้มี quest ของทางฝั่งเขตหิมะเข้ามาแล้วกับตัว quest Altered Investigation South Tundra Area นั่นเองนะครับ มันจะเป็นทางบริเวณด้านใต้ของฝั่งเขตหิมะควาริสุที่เป็นแบบเวอร์ชัน Alter Realm นะครับ อ่ะก็สำหรับตัว quest นี้นั้นก็จะคล้ายๆกับสำรวจของทางฝั่งเขตทะเลทรายกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะมีการยกระดับเลเวลขึ้นมากันด้วย อ่ะก็สำหรับ quest นี้นั้นก็จะเป็น quest ที่ลงกันแบบ 32 คนกันเลยนะครับ ก็คือแบบลงแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เจอกับ monster level 110 ซึ่งจะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวนะครับ แล้วก็สำหรับการเข้าตัว quest นั้นก็คือมีการปลดล็อก region ปลดล็อกพื้นที่ฝั่งเขตหิมะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 4,466 เป็นต้นไปถึงจะสามารถลงตัว quest นี้กันได้นะครับ อ่ะแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นการผ่านกับล้มเหลว quest นี้จะไม่มีนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น quest แบบการสำรวจก็คือสามารถวิ่งวนฟาร์มไปได้ตลอดเลย ถ้าหากว่าต้องการจะเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้ ต้องการจะออกก็สามารถออกได้ตลอดเวลากันเลยนะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือปัจจุบันนี้นะครับตัว quest แบบนี้เนี่ยมันจะรองรับการเล่นข้ามยานกันแล้วอ่ะก็ทำให้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาลงตัว quest นั้นก็คือแบบว่าเป็นแบบของยานใครยานมันใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้สามารถเล่นไปเจอกับเพื่อนๆที่ยานอื่นกันได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังสามารถสร้างห้องแบบว่านัดกันแบบเพื่อนคนละยานก็ยังสามารถตั้ง password เนี่ยแยกจากกันได้อีกด้วยประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว quest นี้ต่อมาเป็นของ drop กันบ้างสำหรับของ drop นะครับไม่มีของรางวัลในการผ่านกันอยู่แล้วเนอะเพราะว่า quest นี้ไม่มีการผ่านอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับของ drop เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นของระดับสูงสุดในตอนนี้ทั้งตัวอาวุธLegend 2 Lady อาวุธ 13 ดาวซีรีส์เครสแล้วก็ต้อนรับ item ใหม่ชุดเกราะระดับ 13 ดาวนะครับผมนี่คือชุดเกราะที่เป็นขั้นอัปเกรดตัวใหม่ที่มีการ drop ในตัว quest นี้เป็นครั้งแรกเลยกับตัว f o r u t a s u Armor นั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดเกราะที่มีการบวกพลังโจมตีเนี่ยเยอะถึง 7.5% กันเลยนะ ถ้าเป็นแบบ 12 ดาวก่อนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่7%ก็คือจะต่างกัน 0.5%ด้วยกันนะครับ ใครที่ต้องการพลังโจมตีเนี่ยก็สามารถทำการเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้ได้ แล้วก็ชุดเกราะชิ้นนี้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวในแผนอนาคตจะมีขั้นอัปเกรดด้วยก็สามารถฟาร์มหากันได้แต่ตอนนี้กันเลยนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นตัวแหวนอ่ะซึ่งแหวนนี้จะมี ครบทุกวงก็คือเมื่อก่อนอันนี้เนี่ยตัวแหวนมันแบบว่าจะอยู่ในแบบ Limited Quest ใช่ไหมครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยแหวนทั้งหมดที่ผ่านมานั้น ก็มาสามารถหา drop ได้ในตัว quest นี้กันแล้วก็สามารถมาฟาร์มหากันได้ แล้วก็เป็นพวกหลอดแมนต่างๆที่แบบเป็นหลอดระดับบอสตัวใหม่เอ่ยจะมีตัวหลอดโซนะครับซึ่งหลอดโซระดับบอสนะครับทั้งตัวระดับ Grand หรือว่าจะเป็นขั้นมาจิตเนี่ยเรียกได้ว่า drop กันเกลื่อนมาก ถ้าหากใครมานั่งวนฟาร์มเรื่อยๆเนี่ยก็คือสามารถฟาร์มไปใช้งานฟาร์มไปขายกันได้เลยนะครับแล้วก็หลอดโซต่างๆนานารวมไปถึงตัวคาโบพาอาวุธที่เป็นตัววุฒซีรีส์วอลูเฮลูด้วยนะครับก็สามารถมาฟาร์มหากันได้เลยนะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว quest นี้งั้นก็ไปลุย quest กันเลย เข้ามาใน quest กันแล้ว เอ๊ะมาช่วงไหนกันเนี่ยก็อ๋ออยู่ในช่วงแรกๆกันอยู่เลยนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของตัว quest นะครับแล้วเราก็ลงไปทำการตี monster กำจัด monster ฟาร์มกันตามปกติกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงตัว Alter Realm นะครับด้านขวาเนี่ยมันจะมีการบอกนะครับว่า Boss Enemy Invasion ก็คือมันจะมีการนับถอยหลังเป็นเวลา 8 นาทีนะครับซึ่งช่วง 8 นาทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถผ่านตัว Trial ต่างๆกำจัด monster อะไรต่างๆนานาได้เนี่ยมันจะมีการลดเกรดของตัวบอสในตอนสุดท้าย ก็คือทำให้เลือดของบอสตอนแบบอะไรนะตอนจบเนี่ยมันจะมีเลือดที่น้อยลงมาแล้วเราก็สามารถกำจัดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะแบบว่ามีให้เรากำจัด monster นะครับซึ่ง monster บางตัวก็จะมีแบบเป็นสัญลักษณ์ Alter อยู่ด้วยก็คือถ้าหากสามารถกำจัดได้แบบนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มตัวอะไรนะสามารถลดเกรดเนี่ยได้ไวมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายจะมีเกรดอยู่ด้วยก็คือถ้าหากว่ายิ่งกำจัด monster ได้เยอะ ก็จะมีการเจอกับตัว Trial หลักสำคัญเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Trial เนี่ยแหละว่าเราเจอ Trial เนี่ยได้บ่อยขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับด้านซ้ายนะครับถ้าหากเกรดเต็มปุ๊บก็จะเริ่มขึ้นตัว Trial ทันทีเห็นไหมครับพอเกรดเต็มปุ๊บมันก็จะเริ่มกลับไปนับใหม่แล้วก็ทีเนี้ยจะเห็นว่ามีตัว Trial ขึ้นมานะครับแล้วก็สำหรับ Trial ในเวอร์ชันนี้เนี่ยได้ปรับใหม่แล้วนะครับก็คือถ้าหากว่ายังไม่ได้เข้าไปในโซนที่เป็นตัว Trial เนี่ยมันจะยังไม่เริ่มนะครับแล้วเราก็ถ้าหากว่าเราไม่ไปกำจัดมันเนี่ยเราก็จะไม่ได้ของด้วยก็คือนี่เหมือนกับว่าเป็นการพูดแบบ AFK นั่นเองนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าหาก Trial ขึ้นปุ๊บทุกคนรับรู้หมดเลย แต่ว่าในปัจจุบันนี้เราจะต้องแบบมีการเข้าไปกำจัดตัวอะไรนะกำจัดตัว monster บ้างมีการไปทำให้ Trial เนี่ยมัน active ขึ้นมาแบบนี้ด้วยถึงจะสามารถรับของรางวัลกันได้ ซึ่งสำหรับในตัว quest นี้นะครับ monster แทบจะแบบไม่ได้ drop ของอะไรเลยนะ คือของรางวัลเนี่ยได้รับจากการที่เราเล่นผ่านตัว Trial เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยแบ่งกลับเป็นการกันคนที่แบบว่ามายืน AFK แบบสมัยก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้สำหรับตัวฝั่งของ South Tundra Area เนี่ยมันจะมี2 layer จะเห็นนะครับว่ามันจะแบบมีทั้งภาพพื้นดินปกติ แล้วก็มีแท่นเนี่ยลอยฟ้าอยู่กันด้วย แล้วก็จะมีตัวช่วยนะครับทั้งจุดเร่ง speed อันนี้คือจุดเร่ง speed นะครับเราสามารถเข้าไปแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กันได้ แล้วก็จะมีจุดที่เราสามารถใช้ gliding เนี่ยในการขึ้นไปชั้นบนแล้วก็ตรงแท่นขึ้นตรงนี้นะครับถ้าหากสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีตัว power charge อยู่ด้วยก็คือจะเป็นวงอันนี้นะครับที่เราสามารถใช้ได้ attack เนี่ยได้อย่างรุนแรงพลังโจมตีเนี่ยถือแบบหลักแสนกันเลยทีเดียวแบบนี้นะครับก็คือในระหว่างที่เรากำลังแบบเหาะลอยขึ้นมาเนี่ยมันก็มีแท่นอยู่ตรงกลางกันด้วยแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยผมก็ได้รับมาแล้วแล้วเราก็สามารถใช้มันในการโจมตีใส่ตัว monster กันได้อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นลูกกลมๆที่อยู่ตรงด้านบนซ้ายของตัวละครนะครับเราเห็นว่ามันแบบเป็นลูกกลมๆดำๆใช่ไหมเอาเพื่อนบังจอ <laughs> เพื่อนชักกันอินบังจอเฉยเลยนะครับอ่ะก็คือเป็นลูกกลมๆดำๆแบบนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็จะช่วยเราในการโจมตีกันได้นะครับอ่ะตอนนี้มันแบบเป็นลูกใหญ่แล้วแล้วก็ถ้าหากว่าเรากดโจมตีหนึ่งครั้ง มันก็จะมีกระสุนเนี่ยวิ่งออกไปช่วยในการโจมตีแถมเพิ่มเติมได้อันนี้เหมือนกับว่าเป็นแบบ damage โบนัสแถมๆกันเฉยๆนะครับก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็แค่เป็น damage แถมกันเลยนะอ่ะแล้วก็ตอนนี้ถึงไหนเนี่ย ตอนนี้ trial อ๋อถึงตรงจุดแล้วเหรอนี่ครับอันนี้จะเป็นตัว trial ที่จะเป็นช่วงกลางของตัว quest ในครั้งนี้กันนะก็คือถ้าหากว่าถึงตรงช่วงเวลานี้ปุ๊บมันจะเป็นระยะเวลาประมาณสักนาทีกว่าๆที่จะให้เราเนี่ยกำจัด monster ให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไฮไลท์ในครั้งนี้ก็คือมันจะมีบอสด้วยไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่แบบว่าจะเจอแบบ monster ธรรมดาอย่างเดียวแต่คราวเนี้ยมันจะมีบอสนะครับเกิดตามจุดต่างๆอย่างตายตัวนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีบอสเกิดมาแล้วก็เมื่อเรากำจัดบอสได้ปุ๊บมันก็จะ spawn บอสตัวใหม่ที่จุดเดิมคือมันจะเป็นแบบมันแบ่งเป็น area นะครับแบบว่าตรงเนี้ยเป็นโซนด้านบนนะแล้วก็จะมีโซนด้านล่างตรงโน้นแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งกันด้วยนะครับคือมันมีทั้งหมด3ที่ก็แบบว่าสามารถไปแคมป์รอกันได้ใช่ไหมครับก็แต่ว่าเสร็จปุ๊บก็มีบอสตัวใหม่เนี่ยโผล่มาในบริเวณนี้ก็คือมันเป็นจังหวะที่จะให้เราเนี่ยกำจัดบอสให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้เพื่อที่จะลดทั้งเกรดของตัวบอสไฮตอนจบแล้วก็สามารถมาแบบฟาร์มของกันได้ด้วยประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือจะเป็นตัวช่วยจะเห็นนะครับว่ามันมี Photon Blast ให้เก็บแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น Photon Blast ที่มาจากตัวโดรนนะครับคือครั้งก่อนเนี่ยตัวโดรนมันจะให้เป็นปืนใช่ไหมแต่ว่าโดรนในครั้งเนี่ยจะให้เป็น Photon Blast นะครับก็จัดบอสเสร็จปุ๊บบอสเราไปก็เกิดกันแล้วแต่ว่าตำแหน่งเกิดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบตรงแบบที่เดิมนะครับจะมีการแบบว่าขยับไปนิดนึงแต่ว่า area เนี่ยก็จะวนๆอยู่ที่เดิมกันแหละทีนี้เดี๋ยวกลับเรื่องเดิมก่อนก็คือตัว Photon Blast นะครับอาจจะบอกไปนะครับว่าเราสามารถเก็บ Photon Blast กันได้ซึ่งมันจะมาจากโดรนตัวโดรนที่แบบว่ามันแบบเป็นตัวสีเหลืองๆนะครับก็เดี๋ยวถ้าหาอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวจะชี้ให้ดูกันแล้วกันแล้วนะทีนี้ก็ไปเก็บแถวเนี่ยวนกันไปเรื่อยๆเลย นับถอยหลัง 10 วินาทีกันแล้วนะครับอีก 10 วินาทีบอสก็จะเกิดกันแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าเจอแถวแล้วแบบว่าอะไรนะเวลาใกล้หมดแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องวิ่งไปตีก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ spawn หายไปเองเลยแล้วก็ตอนนี้ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วได้เวลาเจอกับบอสไฮกันแล้วนะครับ ก็สำหรับบอสไฮของในครั้งนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวแล้วก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวไฮของตัวจระเข้โอ้โห เลือดเยอะมากนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าเลือดบอสเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันแบบเวอร์ชันไฮท่าของมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ทั้งกว้างและเร็วขึ้นเนี่ยถ้าแบบเนี้ยไม่มีในเวอร์ชันปกติอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ลดเลือดบอสเนี่ยไปได้แบบว่าเหลือแค่2บล็อกเองเหรอโอ้ลดลงไปได้ค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่งกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ทำการกำจัดตัวบอสให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการยิงอันนี้ออกมาอันนี้เป็นลักษณะของตัวจระเข้นะครับที่เราสามารถนำลูกบอลเนี่ยยัดปากได้ ก็คือตอนที่บอสอ้าปากเนี่ยเราสามารถนำระเบิดยัดกลับไปได้ แล้วก็ถ้าหากว่าทำให้มันชะงักนะครับครบจำนวนแล้ว เดี๋ยวมันก็จะล้มลง ไม่ล้มแบบนี้ <laughs> ต้องล้มแบบนี้สิ <laughs> ไม่ใช่เราล้มนะครับ ต้องเป็นบอลล้มนะครับ แล้วก็จะมีให้เราหยิบตัวแท่งน้ำแข็งเนี่ยปาใส่ปาก แล้วเราก็จะสามารถทำมันสตันอีกรอบหนึ่งกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ย มันจะลุกขึ้นมาแบบค่อนข้างจะเร็วกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวดูนะทำการยิงระเบิดปาตัวเองปึ้ง ตรงเนี้ยถ้าหากเป็นแบบเวอร์ชันเก่าก็คือจะลุกค่อนข้างจะเร็วค่อนข้างจะช้า แต่คราวเนี้ยมันจะลุกได้แบบค่อนข้างจะไวกันพอสมควรเลยนะครับเห็นไหมก็ไม่ทันไรก็ลุกขึ้นมากันแล้ว แล้วก็เนี่ยเป็นการลุมแบบ 32 คนนะครับ อันนี้ลุม 32 คนอยู่นะ เห็นไหมครับว่าจำนวนคนแบบมากมายมหาศาลกันขนาดไหน เหออ้าวชะงักไปเยี่ยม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 แล้วก็เมื่อกี้นี้มีโดนผมมาเพื่อก็รีบตีซะเร็วเลยนะครับ แล้วก็ใช้งาน Full Blast ต่อเนื่องกันไปเลย After Blast ต่อกันไปตอนนี้เราก็ลดเริ่มเอ้ยอย่านะ <laughs> ออกท่าอยู่ <laughs> ออกท่าอยู่แล้วเราจะหลบยังไงกันเล่าปะโท
戦闘を再開します。排除します。排除します。そこ。すみません。戦闘を再開します。排除します。そこ。排除します。
โอเคกำจัดบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับของแบบระดับแรกต่างๆทั้งแบบตัว Data ที่เป็นตัว item ชิ้นใหม่เอ่ยตัว material ต่างๆ แล้วก็ถ้าโชคดีก็จะได้รับพวกอาวุธหรือแหวนกันด้วย ซึ่งผมไม่ได้ <laughs> อะไรกันล่ะเนี่ยก็ถือว่าจบรอบหนึ่งกันแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกำจัดบอสรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็จะเริ่มนับเวลา8นาทีใหม่ แล้วก็จะกลับไป loop เดิม ก็คือทำอย่างเงี้ยวนฟาร์มวนฟาร์มกันไปได้เรื่อยๆกันเลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการกำจัดบอสได้ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับ อาจจะเห็นว่าจุดรวมพลังเนี่ยมันไปอยู่ตรงนู้นกันแล้ว ก็คือเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนตัวบอสกันด้วย ซึ่งบอสก็มีอยู่ 2 ตัวนั่นเองนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะเล่นเหมือนเดิม ก็คือทำการกำจัด monster ให้เกจด้านซ้ายเต็มก่อน พอเต็มปุ๊บจะขึ้นตัว trial แล้วก็เมื่อกำจัดบอสได้มากขนาดไหนก็จะไปลดเกจทางด้านขวากันต่อไปแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของ quest นี้ก็คือเราไม่จำเป็นแบบอะไรนะ ต้องออก quest เข้าใหม่อ่ะ ถ้าเป็น quest ปกติก็คือแบบว่าจบ quest รอบนึง ออก quest เข้าใหม่ใช่ไหมแต่เราก็สามารถวิ่งวนฟาร์มกันเรื่อยๆได้ ซึ่งอันนี้ถ้าต้องการจะออกก็แค่มาใช้คำสั่งแบบในการกดออกตัว quest ตรงๆกันได้เลยประมาณนี้นะครับงั้นตรงนี้เดี๋ยวขอวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน อ้าวเข้าสู่ช่วง trial ตรงกลางแล้วนะครับ นี่ครับผมนี่จะเป็นตัวโดรนที่จะให้ Photon Blast กับเรานะครับ จะเห็นว่ามันเป็นโดรนสีดำมาแหละ แล้วก็มีออร่าเหลืองๆรอบตัว แล้วเมื่อทำลายทิ้งปุ๊บ มันก็จะมีการ spawn ให้เราเก็บตัว Photon Blast แบบนี้ออกมากันได้นะครับ ซึ่งก็จะโผล่มาในจังหวะนี้แหละ จังหวะเนี้ยจะโผล่แบบหลายจุดหลายตำแหน่งมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมี Photon Blast อะไรใช้กันไปได้เลยนะจังหวะนี้อย่างบอกไปนะครับว่ามันจะมีการ spawn บอสตามตำแหน่งต่างๆ กันอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นตรงเนี้ยจะเป็นตัวบริเวณด้านล่างนะครับ นี่ก็มีแบบทั้งตัวช้างแมมมอสเอ่ยมีตัวบอสตาเลสเอ่ยก็เรียกว่าออกมาแบบไม่แบบอะไรนะมาคล้าๆกันไปอยู่เรื่อยๆนะครับตรงนั้นมีโดรนก็ทำลายทิ้งซะ จากนั้นก็หยิบมาใช้งานได้แบบนี้
私の戦い。
3 2 1หมดเวลาหมดเวลาปุ๊บบอสก็จะ spawn หายไปแบบในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็มาเจอกับบอสไฮอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือไฮอามุสุไฮอาร์มนั่นเองนะครับนี่คือบอสไฮทั้ง2ตัวที่เราจะได้เจอกันในตัว quest นี้นะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าลดลงไปได้ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเหลืออยู่ 3 บล็อกใช่ไหมก็จะเห็นว่าเลือดบอสที่ลดลงไปเนี่ยก็จะไม่เยอะเท่ากับรอบเมื่อกี้นี้กันแล้วนะครับตรงนี้ก็ดู movement การโจมตีให้ดีๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าตัวบอสอาร์เป็นบอสที่ค่อนข้างจะตัวเล็ก แล้วก็ตอนเนี้ยเราเล่นกันแบบ32คนก็จะเห็นแบบว่าความวายป่วงแออัดกันเสียเหลือเกินนะครับ ก็แบบว่า มองกันยากนิดนึง แต่ก็มีวิธีแก้นะครับ ก็สำหรับคนที่รู้สึกว่า เกมมันเริ่ม lag เพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมก็สามารถทำการตั้งค่าได้นะครับมาที่ option มาที่กราฟิก แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะไม่ได้ทำการตั้งอยู่นะครับว่าในโซนแบบต่อสู้เนี่ยจะให้แสดงผลกี่คนต่ำสุดจะอยู่ที่ 8 คนนะครับอาจจะเห็นว่าเห็นไหมตาม8คนปุ๊บโอ้คนบางลงขึ้นทันทีกันเลย ซึ่งความจริงก็ยังมีคนอยู่นะครับ แต่แค่ว่าเราตั้งค่าให้มีการแบบ render คนเนี่ยแค่เต็มที่คือ 8 จากเต็มที่คือ 32 นะครับ ก็จะช่วยทำให้เกมเนี่ยลื่นขึ้นได้ ก็สำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแบบเห็นทุกคนขนาดนั้นเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ในการปรับแต่งกันได้นะครับ และเราก็ไม่หลบอะไรเลย <laughs> นี่คือท่า ulti ของบอสแบบเวอร์ชัน high นะครับ เรียกได้ว่าบองเก่งกี่กันเลย <laughs> ท่าก็อลังการดี
排除します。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 私も戦います。行きます。排除します。
กำจัดบอสเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นตัว quest Alter Realm ทางฝั่งของเขตหิมะแบบเวอร์ชันสำรวจนั่นเองนะครับอันนี้ก็แบบว่าสามารถอยู่วนฟาร์มก็ได้ตามที่ต้องการ แล้วก็ถ้าการต้องการจะออกเนี่ยก็แค่กดออกตัว quest กันได้ ซึ่งถ้าใครตั้ง shortcut เอาไว้เนี่ยก็คือออกกันแบบง่ายๆกันเลย หรือถ้าใครที่ไม่ได้ตั้ง shortcut เนี่ยก็มาที่ตรงหน้าเมนูตรงหัวข้อ task quest เลือก quest ล่างสุดแล้วก็สามารถกดออกจากตรงนี้กันได้นะครับทีนี้ก็สามารถออก quest กลับไปที่ยานของตัวเองกันได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัว quest Alter Realm อันใหม่ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ หลักการฟาร์มก็จะยังคงเหมือนเดิม มีของที่ drop กันอยู่ด้วย แล้วก็ของโดยส่วนใหญ่จะสามารถซื้อขายกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวอาวุธชุดเกราะหรือเจ้าแหวนก็ตามอาจจะเห็นนะครับว่าตอนเนี้ยแหวนก็ขายกันแบบหลัก 10 ล้านมันของมัน drop ยากนะครับ บอกไว้ก่อนว่าแหวน drop ยากมาก แล้วก็ตัวชุดเกราะที่เป็นแบบตัวใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณสัก4 ล้าน 3 ล้านกันแล้วนะครับอันนี้เป็นราคาแบบว่าในช่วงแรกๆแล้วนะ ซึ่งเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยราคาก็จะค่อยๆลงกันไปเรื่อยๆ เพราะเรามีการฟาร์มกันอยู่เรื่อยๆนะครับอ๋อแล้วก็เวลาไปฟาร์มเนี่ยอย่าลืมกดพวกระดับกันด้วยกันละกันนะครับ เมื่อกี้ที่ลงไปเนี่ยไม่ได้กดอะไรเลยนะ ทั้งแบบ Buff ทีมเอยตัว boost อะไรเอยเนี่ยไม่ได้กดกันเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปกดจริงจังเนี่ยในสัปดาห์หน้าก็คือจะเป็นในสัปดาห์ที่2นะครับมันจะมีตัว boost กิจกรรมที่เคยพูดถึงกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ใครรู้ว่ารายละเอียดเรื่องของตัว boost กิจกรรมมีอะไรบ้างก็สามารถย้อนกลับไปดูกันในคลิปก่อนหน้านี้กันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีตัว title หรือก็คือฉายากันด้วยนะครับมันจะมีฉายาประเภทแบบว่าให้ทำการกำจัดแบบตัวบอสก็คือตัวบอสไฮ2ตัวนะครับทั้งตัวจระเข้กับตัวอาร์มเนี่ยมันมีเงื่อนไขในการเล่นกันด้วยนะครับว่ากำจัดครบกี่ตัว1ตัวบ้าง30ตัวแล้วก็ว่ากันไปนะครับก็คือจะสามารถรับทั้งชื่อฉายาแล้วก็แต้ม Star Gem ได้แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น ตัว quest ไหมรู้สึกว่าจะมีตัว quest Alter Realm อยู่นะครับนี่ก็คือจะให้ทำการกำจัด monster นะครับตัวไหนก็ได้ใน quest นี้ให้ครบจำนวนแบบว่า 3,000 10,000 30,000 ตัวอะไรแบบนี้ก็แล้วก็จะมีของรางวัลแบบเป็นพวก End Master Q อยู่กันด้วยก็สามารถมาฟาร์มกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน